เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา วันที่ สิบห้า กรัม คอควาย ที่วัดคงคาจอนนทบุรีมีพิธีฌาปนกิจศพนอสอเสือ เทียมใจวงคำเหลาหรือแวว จ๊กมกนักแสดงตลกน้องสาวของนักแสดงตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมกที่เสียชีวิตด้วยอาการป่วยจากเส้นเลือดในสมองแตก เมื่อวันที่ เก้า กรัม คอควาย ที่ผ่านมาโดยครอบครัววงคำเหลาประกอบด้วยนายเพชรไทยวงคำเหลาหรือหม่ำ จ๊กมก มดเอ็นดูวงคำเหลาภรรยา เอ็มบุษราคำลูกสาวและก๊อฟกรวัตรลูกเขยยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าคอยต้อนรับแขกที่ทยอยมาร่วมไว้อาลัยอย่างคับคั่ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีบุคคลในแวดวงบันเทิงนักแสดงตลกชื่อดังและเพื่อนนักแสดงตลกจำนวนมากมาร่วมไว้อาลัยเป็น